สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าณวันนี้เกี่ยวกับหัวข้อที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาบางส่วนนะครับ เรื่องของพิธีกรรมงานทิ้งกระจาดของความเชื่อชาวจีน ในช่วงที่มีพิธีเปิดประตูผีที่ผ่านมา ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น1ข้ามเดือน7ตามปฏิทินจีน จะถือเป็นวันแห่งการบอกบุญให้ชาวบ้านมาร่วมพิธีกรรมทิ้งกระจาดเป็นเวลา1เดือน คนจีนโบราณเขาเชื่อกันว่าเป็นช่วงที่เปรตไร้ญาติทั้งหลาย ได้รับอนุญาตมาขอแบ่งส่วนบุญจากผู้คนบนโลกมนุษย์ จนไปถึงวันที่ 29 ของเดือน 7 ตามปฏิทินจีนครับ ประเพณีทิ้งกระจาดจะมีทั้งให้ทานคนตายและคนเป็น โดยคนตายก็จะให้ทานเป็นเสื้อผ้ากระดาษเงินกระดาษทองนำไปเผา คนเป็นก็จะเป็นอาหารเจข้าวสารอาหารแห้งของใช้ต่างๆ โดยปกติเนี่ยพิธีทิ้งกระจาดก็มักจะทำในงานบุญแบบเทศกาลกินเจหรือว่าพิธีกงเต็ก และก็ช่วง1เดือนที่ประตูนรกเปิดครับ ประเพณีทิ้งกระจาดก็มีความหมาย2อย่างนั่นก็คืออิมซีและเอียงซี อิมก็คือวิญญาณ เอียงก็คือชีวิต ซีก็คือการแจกครับ พอใกล้ถึงวันเปิดประตูผีเนี่ยบรรดาโรงเจหรือศาลเจ้าก็จะมีการบอกบุญชาวบ้านนำตะกร้ามาสานด้วยไม้ไผ่ตาห่างเป็นวงกลม จะคล้ายๆกับเข่งปลาทูที่ไม่มีขอบสูง ก้นตะกร้าก็จะมีกระดาษสีแดงหรือเหลือง และก็แจ้งกำหนดของงานทิ้งกระจาดในศาลเจ้า พอถึงกำหนดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บตะกร้าที่มีของดังกล่าวไปดำเนินการต่อไปครับ ในพิธีเทกระจาดตามโรงเจหรือวัดจีน เราจะพบแท่นบูชาอันหนึ่งที่มีหุ่นกระดาษขนาดใหญ่ที่ประกอบเป็นรูปร่างเหมือนยักษ์หน้าตาดุและก็มีเปลวไฟออกจากปาก ตั้งให้บูชาอยู่ในงานนี้ โดยสิ่งนี้จะเรียกว่าแท่นบูชาท้าวอมฤตราช หรือว่าองค์ไต้ซือเอี๋ย แท้จริงแล้วไต้ซือเอี๋ยไม่ใช่ทั้งเทพหรือยักษ์หรือยมบาลแต่อย่างใดครับ องค์ไต้ซือเอี๋ยเป็นมหาเปรตที่ปรากฏในพระสูตรอัคนีชวามุกเปรตพลีเล่าว่าไต้ซือเอี๋ยได้ไปกินผลไม้ทำให้มีฤทธิ์ร่างกายใหญ่โต จนพระโพธิสัตว์กวนอิมต้องลงมาปราบมหาเปรตตัวนี้ และมอบหน้าที่ให้ควบคุมปีศาจภูตผีที่อยู่ในโลกมนุษย์ โดยให้เหล่าอสุรกายทุกตนได้รับทานเท่าๆกัน บางตำราก็บอกว่าไต้ซือเอี๋ยเป็นนิรมานกายของเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ ในขณะที่พระอานนท์เถระเจ้า ได้เข้าฌานเห็นปีศาจตัวหนึ่งมีไฟพุ่งจากปาก ไฟนั้นก็ได้เผาไหม้หน้าตาจมูกและปากของปีศาจตัวนั้น พระอานนท์เห็นเปรตตัวนี้ก็รู้สึกหวาดกลัวยิ่ง มหาเปรตตัวนั้นก็ได้กล่าวว่าข้าชื่อบินหยานแปลว่าหน้าไหม้ท่านจะต้องเป็นปีศาจทุกข์ทรมานเยี่ยงข้า พระอานนท์ถามว่าทำเช่นไรเราถึงจะหลุดพ้นเส้นทางแห่งการทรมานนี้ ปีศาจตนนั้นก็เลยกล่าวว่าท่านจงไปประกอบพิธีอุลลัมพล ถวายสักการะแต่พระรัตนตรัยและอุทิศส่วนกุศลให้ผีเปรตทั้งหลาย หลังจากนั้นพระอานนท์ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยสอนให้พระอานนท์ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศล และได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าปีศาจบิญญาณก็คือพระอวโลกิเตศวรที่แปลงกายมา เพื่อขอให้พระสงฆ์เนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้เปรตอสุรกายในเดือน7ครับ จึงเป็นที่มาของการบูชารูปไต้ซือเอี๋ย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเทกระจาด โดยมักจะสร้างมาจากโครงไม้ไผ่ติดด้วยกระดาษ ให้ลำตัวเป็นสีน้ำเงิน และก็มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่บนยอดหัวของไต้ซือเอี๊ยะ มือซ้ายถือป้อก้ายเขียนว่านามมอนีทอฮุต แต่บางที่ก็จะเขียนว่าเข่งจันตงหวน มือขวาจะชี้ลงเบื้องล่าง และข้างๆองค์ไต้ซือเอี๊ยะจะมีเทวรูปของยมทูตขาวและยมทูตดำครับ ตามความเชื่อของชาวจีนในเดือน7พวกเขาก็จะไม่จัดงานมงคลใดๆในวันที่ประตูนรกเปิดครับ คนส่วนมากเมื่อได้เห็นไต้ซือเอี๋ยก็จะคิดว่าท่านเนี่ยเป็นยมบาล ทั้งที่จริงแล้วเป็นมหาเปรตองค์หนึ่ง และก็ยังถือว่าเป็นนิรมานกายของพระอวโลกิเตศวรในรูปมหาเปรตนั่นเองครับ จะไม่มีการบูชาไต้ซือเอี๊ยะที่บ้าน หรือนำมาแขวนคอบูชา เพราะเป็นการแสดงว่าอนุญาตให้หมู่เปรตและสัตว์นรกมาอยู่ได้นั่นเองครับ และเรื่องของวันเปิดประตูผีของคนจีนก็มีเพียงเท่านี้ และท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ